ตกนะ
Yes, ตก มีช้อนอยู่นะนะ
อ๋อตรงนั้นไม่มีหลังคาใช่ไหม
อ่าหลบใช่หลบหลบหลบฝนด้วยนะครับไม่มีหลังคาเลย
ครับผม
Thank you twenty บาท chicken hot เนาะนะครับ
ว้าว อันนี้เป็นตำป่านะ
hot แปลว่าร้อน
Twenty dollar
ดูน่ากินมาก
เขาจะ
Fried chicken ไก่ทอด
แมนยังต่อ
fried chicken
อ๋อ ได้
fried chicken
ได้ fried chicken เนาะ
โอ้ราคาหกสิบบาทนี่คือว่าแบบได้เยอะมากนะทุกคน
อนุ chicken ทางนู้นนะคะ อ่ะอ่าเซฟจะ potato มาอนุ chicken เนาะนะครับมันฝรั่งเนาะทางนู้นนะนะครับเรียนเชิญเลยเด้อไม่ยาวเท่าไหร่นะเขียนนะ ฝนตกครับแต่คนบางๆเนาะแต่ว่าไม่เลย หกเจ็ดแปดนะไม่อยู่ร้านนะน่าจะประมาณนี้หยุดสองวันยังไม่ยัง fix วันไม่ได้นะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องกอล์ฟ Street food Thailand นะเพจ street food นะ ในวันนี้เราอยู่ตลาดรถไฟนะอยู่จังหวัดอุดรนะฮะ อยู่ในเมืองอุดรเลยนะวันนี้เรามาเจอเนี่ยเป็นร้านกระแสนะหรือว่าร้าน ก้องศรัณย์นะ ก้องศรัณย์ ตำแซ่บนะฮะ ดูคนลูกค้าเยอะมากทุกคนตั้งแต่มาก็คือไม่ได้หยุดเลยนะ เนี่ยดูลูกค้ารอคิว
No chili เนาะ ต่ำปลาไทยไข่เค็มนะใครที่ไม่กินปลาร้านะแยกครกชัดเจนเลยนะแยกครกชัดเจนเลยค่ะป้องกันที่จะมีปัญหาเหมือนวันนั้น น้องคะ ที่นี่แยกครกไหมคะ พี่พอดีพี่ไม่กินปลาร้าค่ะน้อง อ๋อแค่ เอ่อแยกแยกอยู่ครับ นะแยกครกแยกครกนะชัดเจนนะไทยก็คือไทยปลาร้าก็คือปลาร้าเนาะบางคนแพ้ปลาร้านะครับเข้าใจ บอกแค่บอกนะชูรสอย่างเงี้ยนะครับอันตรายก็มีนะ
ครับ
ของซีฟู้ดกุ้งอย่างเงี้ยนะครับแพ้ขึ้นมาเนาะใครรับผิดชอบนะทางร้านด้วย ดังนั้นรับผิดชอบร่วมกันค่ะนะครับขอแค่บอกเด้อ มีคนเบิ่งมาล่ะ
มีมีมี
พ่อกับลูกอีหลีวันนี้คุณกอบคุณโจ
ใช่
จริงๆครับ
เขาบอกหนาคือว่าคือกัน
อันนี้ ไม่รู้ตอนเมียผมก็
อันนี้คนเกาหลีอันนี้คนลาวเลยนี่
หน้าหน้าหน้าเหมือนวินมอเตอร์ไซค์ปากซอย
ทางลาวทางลาว แม่แม่นแล้ว อุ้ยกินนี่ไหม อ๋อกินนี่เดี๋ยวเราสักครู่อ๋อได้เหลือไทยไข่เค็มนะโอเค Spicy no โอเค
นี่วันนี้ดูพี่โจนะพี่โจพ่อผมเองนะ
chicken twenty บาทนะ twenty บาทนะนะครับ
สุนิจโจทเวลนะ
hot
ในช่อง YouTube นะฮะ
very good เนาะนะครับเช็ค take away นะก่อน ชิ้น twenty บาท chicken hot เนาะนะครับ
ว้าว อันนี้เป็นตำป่านะ
hot แปลว่าร้อน
Twenty dollar
ดูน่ากินมาก
ถ้า เป็น
Fried chicken ไก่ทอด
แมนเอียงก่อน
fried chicken
อ๋อ ได้เลยครับ
fried chicken
fry fried chicken นะ
โอ้ราคาหกสิบบาทนี่คือว่าแบบได้เยอะมากนะทุกคน
อนุ chicken ทางนู้นนะคะ <laughs> อ่ะอ่าเซฟซโปเตโต้มาอนุ chicken เนาะนะครับมันฝรั่งเนาะทางนู้นนะนะครับเรียนเชิญเลยเด้อนะครับอร่อยทั้งสองร้านค่ะนะครับนี่ชัดเจนเลยนะนะครับในการแยกครกเนาะใครที่ไม่กินปลาร้าเนาะ
เขาจะมีเขาจะมีแบบบางคนไม่กินน้ำปลาร้านะเขาจะสามารถแยกครกได้นะ
ฝรั่งเดี๋ยวต่อน่าจะต่อนะ ฝรั่งเดี๋ยวนะครับ พักยิบต่อเด้อค่ะพักเด้อนะครับสวัสดีค่ะ ร้อนไหมอยู่ตรงนั้นอ๋อนี่ร้อนยิ่งกว่านะนี่ ดังนั้นเรื่องแมสเนี่ยพ่อค้าพยายาม save นะนะครับดูเข้าใจ ใส่หมวกด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้หมวกกันน็อกค่ะ ไม่ใช่หมวกแก๊ปนะทีนี้
พรุ่งนี้ใส่หมวกกันน็อก
ซึ่งทำอะไรมันก็ผิดในสู่โซเชียลเนาะบางทีเขาไม่รู้ว่าสถานการณ์จริงๆเป็นยังไงเนาะ
ครับ ใช่ครับ
คนทำอาหาร
ไม่ไม่ต้องให้ไปดูที่ประเทศอินเดีย
ใช่ไหม
<laughs> อินเดียมันใช้มือเลยให้จกเลย
เอามือเลย เอามือเลยแต่ว่าประเทศอินเดียเขาก็จะแบบมีความสะอาดเนาะนะครับเป็นหลักคือการ มันเป็นกรรมวิธีนะครับในการทำอาหาร cooking ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเนาะความคิดเห็นต่างเข้าใจอยู่นะครับสุขลักษณะสุขอนามัยนะครับ หลายคนบอกว่าพ่อค้าสกปรกจังเลยว่างั้นเอากูสกปรกตรงไหนเนี่ย <laughs> นะถ้าตราบใดคนเราจิตใจสกปรกอะสกปรกยิ่งกว่านะบางทีเรา
ครับผม
ครับ
สกปรกตรงไหนไม่เข้าใจ <laughs> อุตส่าห์เซ็ตผมแต่งหน้าทำผมเนี่ยให้เกียรติลูกค้านะนี่ <laughs> กดจะ
ไม่คนคนชมอยู่ทางบ้านเขาเขาอยู่ในห้องแอร์ไง
ใช่ไหมเออเออเออมันมัน
แต่เราต้องทำงาน
มันเยอะจริงๆมันเยอะจริงๆทำอะไรใส่เสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้พ่อค้าเป็นโมเดลพ่อค้าเป็นนายแบบด้วย
ครับ
บางทีอยากสื่อสารออกไลฟ์สดออกสื่อเนาะอ่ะใส่จานนะอะไรเนี้ย
อะไรขาวจั่วเลยเนี่ย
ข้าวโพดอ๋อขอเป็นไทยข้าวโพดเนาะ
ไอ้ข้าวโพด
ตำไทยข้าวโพด
หนูกินมะละกอไหมโอเคเป็น two-tone ไปเลยเนาะ อันนี้จะจะลืมจะลืมตลอดว่าเป็นไทย เป็นไทยอันนี้ให้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าพ่อค้าหลงค่ะ <laughs> หลงที่หลงแดน เมนูนี้ตำไทยพ่อค้าก็จะสับสนนะครับปกติก็จะเป็นเพียวๆไปเลย น่ากินเนาะได้เยอะนะอันนี้นะแปดสิบเก้าสิบได้นะ แต่ว่าให้ราคาโอเค บางทีนะอย่าลืมมาล้างมือนะชอบเปรี้ยวหวานมาเติมได้นะคะชอบเปรี้ยวหวานมาเติมได้นะทุกครกเป็นมะมะนาวสดนะครับทุกครกนะอ่ะต่อไปคุณแจ๊คตำป่าไม่ใส่ขนมจีนเนาะหกสิบบาทครับ
นี่ต่อไปจะเป็นตำป่าไม่ใส่ขนมจีนนะ
ใส่ถุง คุณตั้มคุณตั้มอยู่ไหนคะโอเคต่อนะต่อคุณแจ๊คนะ อันนี้พริกจินดามณีนะครับพริกเขมรเนาะนะครับกัมพูชา
อ๋อเป็นพริกกัมพูชา
เริ่มเลยนะครับสงครามตอนนี้เนาะ ยังยุตินะครับ ไม่ได้นะครับยังไม่ได้เนาะน่าจะยาวๆอยู่นะครับ ผลประโยชน์หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันหลายๆอย่างเนาะนะครับก็เจรจาเนาะนะครับนายกรัฐมนตรีเนาะนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนของเหตุบ้านการเมืองเนาะต้องติดตามนะนะครับเห็นแบบนี้พ่อค้าตำบักหุ่งเนี่ย ก็ติดตามข่าวสารเหตุบ้านการเมืองสนใจนิดนึงนะครับแต่ว่าส่วนส่วนมากก็ต้องสนใจชีวิตเราเนาะนะครับพ่อค้าแม่ขายหรือทุกคนเนี่ยต้องดูแลตัวเองนะ อย่าพึ่งรัฐบาลอย่าพึ่งใครเลยนะครับพึ่งตัวเองก่อนนะนะครับพึ่งตัวเองก่อนนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะ เศรษฐกิจย่ำแย่เนาะ มีแม่แค่คนเดียวนะคะ <laughs> นะนะครับดังนั้นก็ปล่อยผ่านนะอะไรปล่อยผ่าน เดี๋ยวก็จะมีเลือกตั้งใหม่เนาะหลายๆอย่างเลยประชุมในสภานะครับเดี๋ยวดูก่อนเนาะนะครับว่ายุบพรรคหรือเปล่ารัฐประหารหรือเปล่านะ ท้ายสุดแล้วมีแต่คนดีๆเลยนะ
อืม
หลายคนคิดถึงประยุทธ์นะครับเราก็คิดถึงค่ะคุณประยุทธ์ค่ะจันทร์โอชาเนาะ ใครที่มาบริหารประเทศดีหมดแหละนะครับเพราะว่า ช่วยสุขทุกข์นะครับของประชาชนนะครับ ผลประโยชน์มันมีหมดแหละนะครับไม่มีใครไม่มีผลประโยชน์หรอก เจ้าๆกัน แต่อุดรเมืองอุดรนี่ตำรวจร้ายหลายดิพี่น้อง
อืม
บ่แลนจับคนร้ายดิค่ะ
แล้วจะ
จับน้ำทอม
เราจับน้ำน้ำ
ดานมันนั่นเต็มเลยดานพี่น้องนะ นะนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละตำรวจเยอะสวัสดีค่ะระวังรถด้วยนะนะครับ ระวังลื่นด้วยนะคะ ลื่นใส่หัวใจเรา สวัสดีค่ะ อ่ะของคุณอ่าคุณแจ๊ดน้องไม่ใส่อ่าขนมจีนหกสิบบาทค่ะ อร่อยอยู่เนาะเมื่อวานนี้เนาะขอบคุณค่ะคุณตั้มนะใส่ถุงรายการจากตำป่าเผ็ดข้าวเหนียวสี่สิบบาทนะสี่สิบห่อนะที่นี่เป็นสี่อ่าเป็นถุงละสิบบาทนะ นี่ต่อไปแล้วนะต่อไป yes นะครับโอเค
โนจิเลย
ของผู้ใดอันนี้
ไม่พริกไม่พริก อ๋อไม่ใส่
ใส่จะกำเลยนะ
เดี๋ยวอัน
no chili no chili
เพิ่นเบาได้บ่ เดี๋ยวนะเพิ่นมากกับผู้ใด มากับ อ๋อเหรอ อ่ะได้จำจำว่าต้องหาพ่อจำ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 ป่าโอเคได้
อ่าต้อง
เชิญฝรั่งมาตำเองไหม
ได้ได้เข้าใจอยู่ อ่ะคุณตั้มก่อนคุณตั้มก่อน
ฮะเชิญเชิญฝรั่งมาตำเองซะหน่อยดิ
เชิญ
เชิญเชิญฝรั่งตำเองหน่อย
โอ้ย โกอินเตอร์เลยนะโกอินเตอร์เลยนะ แต่ว่าพ่อค้าจะพูดได้ไม่ค่อยมาก จะพูดได้ไม่ค่อย มากเรื่อง
You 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 can do that.
เรื่องเชิญเนาะนะครับ
Okay. ส้มตำ you can do that.
เชิญ
You can do
Sometimes.
เชิญมาตำเองเลยค่ะ
ส้มตำ <laughs> No.
โอ้ ย
Oh my God.
บ่ไหวนะ ฉันจะกิ้วนะคะนี่ เชิญค่ะ เชิญมาตำเองเลยค่ะ คนฟังรู้เรื่องวะเนาะเนาะอ่ะพ่อค้าพูดไม่ได้ก็เลยไม่ไม่ไม่อยากจะเล่นกับแกเนาะนะครับ แค่นี้ก็สุขใจแล้วได้เห็นรอยยิ้มของชาวต่างชาติเนาะเจอแก
Ah, ah, no.
No not not okay next next order
Next next.
เด็ก
นะครับ no no
Oh.
โอเค
okay
Not now, not
Oh.
โอ
now.
oh
This one.
้
Next time.
no chili okay
Ah, do you like spicy? Oh.
ไปสิ
<laughs> No.
โอเครู้ว่าทางคุณว่าคุณบ่ไหวบ่ไหวเนาะนะครับอ่ะคุณต่ำเด้อข้าวเหนียวสี่ห่อสี่สิบบาทนะสี่สิบบาทบวกหกสิบนะ เป็นร้อยถ้วนค่ะ คุณตั้มกลับบ้านนะสมผักเด้อนะครับพอเผ็ดๆนะค่ะจวดๆเด้อนะครับจวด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 ผักกระเฉดมีแต่คนชอบเนาะสดๆเลยนะครับเด็ดใหม่เด้อนะครับ
อืม สดมาก
สดมากสดมาก
ใช่ครับ
สดมากก็คือไม่ใส่ถุงนะคะ โอเค สดมากสดมาก ตัวเองนะ next one order next two เนาะ next two เนาะ not อ่า next two นะก่อน next two next one นะก่อนนะ ของคุณตั้มก่อนนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหกเจ็ดแปดนี่แหละนะ เดี๋ยวประกาศบอกนะว่าหยุดวันไหน เดี๋ยวบินลัดฟ้านะครับ ไปถึงบางกอกเนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาจะเดินสายมูนะครับ ไปพระพิฆเนศด้วยนะนะครับเซ็นทรัลเวิลด์เนาะนะครับ ตรงนั้นนะครับ ราชประสงค์เนาะนะครับ ก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามีโอกาสก็ไปศาลหลักเมืองของกรุงเทพเลยนะครับสนามหลวง ไม่ค่อยได้ขึ้นไปกรุงเทพเลย
อ่า
ปีที่แล้วนะครับ ไปช่องแปด
อ๋อ
บริษัท อาร์ เอส เนาะไปออกรายการปากท้องต้องรู้
ครับ
ตอนนั้นเนาะนะครับ ก็ไม่ได้ไปอีกเลย อ๋อ อันนี้ของเพื่อนนี่ยังนี่ ชาติตังชาติตำไทยโอเค no chili โอเคนะ no chili เนาะ
รสนิ
I am sorry ดีได้บ่ได้บ่ได้บ่
No chili, no no speed ส้มตำ
It will still be.
Yes โอ เคล้าง
It will still be hot.
เออ
water พัวพัวเดี๋ยว water พัวไอ้เพิ่นได้พี่น้องเด้อ
อืม
วัวแกกินไม่ได้นะ
ทำไมไปตำครกนั้น
ล้าง
It will still be.
ล่ะ
Yes โอเคได้พัวพัว
Yeah.
chili no
You can
เนี่ย
spicy
try, very good.
ฝรั่งฝรั่ง
You can try.
เขาไม่กินพริกนะฮะ
very good โอเคได้
ก็ พี่ก้องก็เลยดับล้างให้นะ
ส้มตำป่าเนาะนะครับส้มตำป่าเนาะ take away เนาะนะครับ
เนี่ย
tomato is lemon yes นะครับ is lemon เนาะ Tabasco no chili เนาะ เรียนรู้ไปเพราะว่าพ่อค้าชอบชอบ เรียนรู้ภาษา
เรียนรู้ภาษาไปครับ
ไม่ได้เก่งนะ แต่ว่าเราถ่อมตัวในคำพูดของเราอ่ะ เขาเอ็นดูจะตายภาษาอังกฤษแค่ค่าแค่แค่คำว่ากล้าที่จะพูดอะเนาะ
ใช่ครับ
มันก็เก่งแล้วนะประสบความสำเร็จเรียนรู้ไปนะเพราะว่ามันจำเป็นมาก
เรียนรู้ไปครับ
ภาษาจีนมุนั่น ไปเห็นคนจีนนี้ฮาวนี่ฮาวบอกไอ้นี่สองสองครับเจ๊ยะเจ๊ยะไม่ได้นะโอเคนะครับก็ต้องดูนะนะครับก็ต้องดู
อืม
เรียนรู้เอาเนาะ การศึกษาการเรียนรู้ไม่มีวันที่สิ้นสุดนะ บางทีไม่ใช่มีแค่ตำรับตำรานะนะครับหรือหรือทฤษฎีเนาะ
เจอแล้วค่ะส้มตำตำกล้องกล้อง
กว้างนะ
ก้องศรัณย์ตำแซ่บ
ตำแซบนะนะครับ
กล้องศรัณย์ตำแซ่บ
แม่นแล้ว
ใช่
หาเจอแล้วหาตั้งนาน
ค่ะ ครับ
มาจากไหนครับเนี่ยมาจากไหน
ส้ม
มาจากนอร์เวย์ค่ะ
อ๋อมาจากโนเวย์อู
ผักเอ้ยาให้เพิ่นหลายๆนะพี่น้องเลย ผู้ชายชาวต่างชาติไม่เผ็ดเนาะนะครับ
no spicy
ดูร้านอ่ะน่ากิน
เป็น
มาก
no spicy
Not too spicy.
โอ
It's
<laughs>
เค
still be good, but yeah.
sixty บาท โอเค
ขาย
sixty บาทเนาะ
อืม
คนเยอะเนี่ย
one hour เนาะนะครับโอ
คนเต็มเลยเนี่ย
sixty บาท take away เนาะนะครับ ปีที่แล้วก็เจอ Happy New Year เนาะ
อ๋อ
Merry Christmas and again อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ปีที่แล้ว
แกจำเราได้
ไม่เคยไม่เคยมาครั้งแรกเนี่ยตำอะไรอร่อยสุด
ตำตำอร่อยอร่อยทุกตำนะ
อร่อยทุกตำครับ
อร่อยทุกตำใช่ไหม
แต่ถ้าถามว่าเมนูไหนที่ออกบ่อยที่สุดตำป่านะ
ตำป่าเป็น
ตำป่า
signature
หายาก
อย่างงี้
ตำป่าตำป่า
มากสุด ใช่ตำป่า
นี่จะเป็นผัก
ตำป่าไม่ใส่หอยได้ไหมอ่ะ
สวยเนาะนะครับแต่นะใจดี ขอบคุณนะโอ้ฝนตกเนาะฝนตก
โอ้โหฝนตกนะ
Yes ตกมีช้อนอยู่นะ โอเคนะ
อ๋อตรงนั้นไม่มีหลังคาใช่ไหม
อ่าหลบใช่หลบหลบหลบฝนด้วยได้นะครับ ไม่มีหลังคาเลย
ครับผม
Thank you ขอบคุณค่ะที่ยูยาวเท่าไหร่นะเขียนนะ ฝนตกอาจจะเป็นบางๆเนาะแต่ว่าไม่เลย หกเจ็ดแปดนะไม่อยู่ร้านนะ น่าจะประมาณนี้ หยุดสองวัน ยังไม่ยัง fix วันไม่ได้นะ มันเป็นอย่างนั้นเนาะแต่ก็อยากอยู่ในสื่อออนไลน์ก็ต้องยอมรับ
ครับ
ความคิดเห็นต่าง ส่วนข้อความเกมนะคะ อ่ะคุณหมวยเนาะข้ามไปนานมากเลยเนาะ ที่ก็เป็นคนโสนะเนี่ย บวยก็เลยงงนะนี่ตอนนี้คุณหมวยครับหมวยใช่ มะเขือมะขามเปียก อย่ามาเอานะคะได้เลย ระวังลื่นด้วยนะคะ คุณข้าวต่อนะเดี๋ยวออกมะเขือแดงๆสวัสดีค่ะเขียนไว้นะตอนนี้คิวเยอะไหมอ่ะหนูหนูนับได้นะน่ะ ประมาณหาคิวบอลน้องสาว ไข่ไข่อยู่มันมาหลายเพราะว่ามันฝนตก มันไหลคนเหมือนเลยฝน เสียงนี่ยังล่ะ เลขที่ออกว่าท่าน คนไทยทั้งประเทศเฮนั่นน่ะ <laughs> โอ้ยเนาะสวัสดีฮะ
<laughs>
ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูกไม่ถูกถูกกินค่ะ
ถูกกินถูกกิน
พ่อค้าไม่ค่อยเล่นหวยนะ แต่ว่าตัวแม่ตัวมัมเลยนะนางรำ
ครับผม
<laughs> ถามว่าถูกไหมถูกกินทุกงวดค่ะนางรำพ่อค้าคิดซะว่าพ่อค้าจริงๆรับรอยอ่ะทุกคนต้องต้องต้องใส่ใจนะเพราะว่าบางทีเงินบางทีมันดวงเนาะวาสนาของคนไม่ไม่เท่ากัน
<laughs> ครับ
แต่ด้วยความที่เราที่ไม่ทำไมไม่ไม่เล่นหวยเพราะอะไรรู้ไหมเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเราหากินเนี่ย
ครับ
ไม่จำเป็นต้องถูกหวยก็ได้นะนะอันนี้ก็ทำมาหากินป้าอย่างเงี้ย
ครับ ทำด้วยทำด้วยความสุจริตครับ
เป็นน้ำจิ้มนะ บางคนเล่นจนแบบว่าหมดตัวก็มีนะการพนันก็มีนะครับ ทั้งไพ่ทั้งป๊อกเด้งนะครับ กุ้งไก่ไฮโลอย่างเงี้ยไม่เอานะคะเล่นพอปากของคอ นะนะครับ การพนันเป็นสิ่งสำคัญนะที่เราต้องใส่ใจนะคะเล่นพอปากของคอได้นะ เป็นข้าวโพดหรือเป็นไทย ข้าวโพดไทยไข่เค็มเนาะ อ่าคุณน้องหมวย คุณน้องหมวยว่าไง <laughs> สั่งทางต้องขึ้นไหมเนี่ย พี่หมวยพี่หมวยเนาะนะครับเรียกพี่หมวยดีกว่าครับ เราจะรวยไปด้วยกันใช่ไหมโอเค <laughs> เราบวยนะพี่หมวยโอเคเราจะรวยไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะคะข้ามข้ามอ่าข้ามคิวไปนานเลยนะครับคิดว่าแกเป็นชื่อพี่โสเนาะนะครับพี่หมวยเนาะขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษขอบคุณ พูดให้ติดปากนะคะเนี่ยนะครับพูดให้ติดปากเลย คำว่าขอโทษขอบคุณเนี่ยนะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะครับ ยิ้มไหว้ทักทายนะครับ คือเอกลักษณ์ของคนไทย เวลา สิบแปดนาฬิกาประเทศไทยนะโอเคนะ <laughs> มุกที่สดๆนะคะ บางทีก็แป๊กค่ะ <laughs> อ่า มอบรอยยิ้มนะครับให้กับแฟนๆนะครับ ที่ดูช่องคุณก๊อฟอะไรนะ
กอล์ฟ Street food Thailand ครับ
โอเค กด subscribe ได้นะนะครับ คุณพ่อเขาชื่อชี้เป้าเจ้าเด็ดนะคะนะครับชี้เป้าเจ้าเด็ดตอนนี้เต็มไทม์ไลน์พ่อค้าอยู่ค่ะมีแต่คลิปพ่อค้า <laughs> สรุปช่องใครกันแน่ ช่องก้องศรัณย์หรือเปล่านะครับอาจจะอาจจะรำคาญหน่อยนะ
ใช่ครับ เนี่ยถ้าใครได้ชมคลิปผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
ก็ อยู่ด้วยกันนานๆ
กด Subscribe ให้ช่องกอล์ฟ Street food Thailand ด้วยนะครับ
ไม่ได้จ้างนะเนี่ยหลายคนบอกว่าจ้างพี่ไหม
ขอบพระคุณครับ
บอกว่าทำไม